สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวจะทำการสาธิตนะครับวิธีการถอนเงินให้ด้วยนะครับเป็นการอัปเดตและการจำนวน 200 บาทนะครับใครที่สนใจในการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวน 200 บาทที่เราได้ทำการถอนไปนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำการถอนเงินเข้า Wallet ได้ทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้กันเลยฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรีจากการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินอัปเดตให้ว่าการถอนเงินเนี่ยทางแอปเนี่ยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมหรือเปล่าสำหรับผู้ใช้งานเก่าที่ยังเล่นแอปนี้อยู่ส่วนผู้ใช้งานใหม่นะครับหรือว่าผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจในการใช้งานหรือว่าในการเล่นทำเงินเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดย้อนหลังได้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปกันเลยนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับในส่วนของตัว Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับรูปแอปแล้วก็ชื่อแอปเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือในคลิปนะครับสามารถดูได้จะมีขึ้นไว้ให้อยู่นะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะตรงนี้นะครับก็เป็นแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็จะมีชื่อว่า Tap Coin เล่นไปหาเงินไปนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยเปิดมาเกือบจะครบ2 ปีแล้วนะในการใช้งานนะครับก็ทำไปเรื่อยๆได้อยู่นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็สำหรับลิงก์การดาวน์โหลดและก็วิธีการสมัครของแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะเราสามารถกดเข้าไปสมัครตามคลิปด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินในคลิปนี้กันเลยนะโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด4เมนูนะครับมีหน้าแรกมินิเกมกิจกรรมและก็ฉันนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับกดมาตรงฉันได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมี3เมนูด้านบนนะก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยแล้วกันนะครับกรุณาป้อนรหัสการเชิญเพื่อนนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับตรงนี้ไม่ได้จำกัดและก็ไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันจะกรอกของผมก็ได้ไม่กรอกก็ได้นะต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับตรงนี้จะมีคำว่าฉันอยู่แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นการถอนนะครับกดเข้าไปเลยสำหรับการถอนเงินนะครับก็จะเริ่มต้นที่200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะสำหรับ200 500 แล้วก็ 1,000 สำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเนี่ยก็จะมีเริ่มต้นให้เราถอนอยู่ที่1บาท10บาท50บาทแล้วก็100บาทตรงนั้นเนี่ยเขาจำกัดเวลาในการถอนอยู่ที่3วันเท่านั้นนะครับถ้าเราสมัครเกิน3วันแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นที่200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูนะครับจำนวน 200 บาท ตรงนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินไม่ต้องดาวน์โหลดแอปทำภารกิจใดๆ มีคะแนนเหรียญทองครบแล้วก็สามารถแลกได้เลย ผมก็จะแลกไปที่ 200 ผ่าน TrueMoney Wallet นะครับกดถอนเงินแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยเนาะสำหรับคนที่เคยถอนอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกรอกซ้ำนะครับเพราะว่าเขาจะบันทึกเบอร์ Wallet ไว้ให้เราเลยนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะใช้เวลาตรวจสอบตามที่แอปกำหนดไว้เนี่ยอยู่ที่ 1-3 วันทำการ จากที่เคยถอนเงินจากแอปนี้มาเนี่ยก็ไม่เกินนะครับไม่เกิน 1 วันนะครับหรือว่าไม่เกิน 30 นาทีนะในการถอนนะครับเร็วสุดก็ประมาณ 5 นาที เดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้ก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนนะครับที่ผมถอนไปเมื่อกี้จำนวน 200 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นวันที่แล้วก็เวลาที่ผมทำการถอนนะวันที่ก็เป็นวันที่ 6 เดือน 3 นะครับ 2024 เวลา 2 ทุ่ม 23 นาทีนะครับ2ทุ่มนะครับผม 23 นาทีนะอันนี้คือเวลาถอนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูเวลาที่เงินเข้ากันนะครับโอเคนะครับนี่คือขั้นตอนวิธีการถอนเงินแล้วนะครับต่อมามากดที่เมนูหน้าแรกนะครับด้านซ้ายมือเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันก่อนนะครับเริ่มจากด้านบนตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด 5 เมนูวงล้อแห่งโชคนะครับก็สามารถกดเข้าไปเล่นหมุนวงล้อได้ 15 ครั้งจับรางวัลฟรีได้เลยนะครับในการหมุนวงล้อนะการหมุนวงล้อเนี่ยถ้าเราหมุนครบนะครับด้านล่างเนี่ยสามารถเปิดหีบหรือว่าเปิดกล่องด้านล่างเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนเกมสุดฮอตนะครับตรงรูปจอยเกมตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลเกมเข้ามาให้เราดาวน์โหลดนะครับปกติมันจะมีเกมเข้ามาให้เราเลือกดาวน์โหลดนะแล้วก็การหารายได้นะครับจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับดูได้ได้รับคะแนนนะครับเหรียญทองเนี่ยอยู่ที่ 50 เหรียญทองทุกๆ 15 นาทีโค้ดอั่งเปานะครับยังไม่มีโค้ดอั่งเปามาแจกเนาะโค้ดตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้นะครับโค้ดอั่งเปาต้องได้รับจากแอดมินนะครับจากทางแอปเท่านั้นนะที่เขาแจกเข้ามาให้ ส่วนการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเรากดเชิญทันทีได้เลยนะครับเราจะเชิญใครก็ได้นะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่เขากำหนดไว้เป็น Facebook Messenger Line นะครับหรือว่าช่องทางอื่นๆ สามารถเชิญแล้วก็โปรโมทแอปต่อได้เลยนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับเขาไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้จำกัดนะเราจะทำหรือว่าไม่ทำการเชิญก็ได้ตามความสะดวกความถนัดของเราเองนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับภารกิจทั้งหมดนะครับเขาก็จะมีแอปต่างๆ ขึ้นมาให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องนะครับในการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับอย่างเช่นเกมแรกนะครับตกปลาโชคดีรัด1ตรงนี้เขาให้คะแนนเราอยู่ที่ 27.6M หรือประมาณ 27 ล้านเหรียญคะแนนนะครับกดคำว่าไปเรากดเข้ามาเช็คดูก่อนว่าภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยในการรับคะแนนตรงนี้เนี่ยมีภารกิจอะไรบ้าง แล้วก็ในการทำภารกิจเนี่ยมันยากแค่ไหนนะครับ คะแนนที่เขาให้เราเนี่ย27 ล้านนะครับคำนวณเป็นเงินบาทนะครับอยู่ที่ประมาณ 746 บาทจุด28 สตางค์นะครับตรงนี้เราก็มาดูภารกิจนะครับชนะรวม 30 โบนัส เฉพาะตกปลาโบนัส และเล่นเกมโบนัสเท่านั้นให้เราดูภารกิจมันค่อนข้างยากอยู่นะเพราะว่ายอดเงินที่เขาแจกเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างสูงนะครับก็ให้เรานะครับดูตัวเกมนะครับว่าเกมไหนที่เราพอจะทำได้คะแนนไม่เยอะนะครับแล้วก็ภารกิจทำง่ายนะครับให้เราเลือกเอานะมีหลากหลายแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับมันก็จะมีแอปใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับในการทำภารกิจตรงนี้แล้วก็สามารถเลือกแล้วก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องในการทำภารกิจได้เลยเมนูที่2นะครับก็จะเป็นมินิเกมนะครับตัวมินิเกมตรงนี้เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าไม่ต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเราสามารถกดเข้ามาแล้วก็กด Play Now ในการเล่นได้เลยคะแนนที่เราได้รับจากการเล่นเกมตรงนี้ดูตรงไหนนะครับให้เราดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีเหรียญทองวงกลมถ้าสีส้มเต็มวงกลมเมื่อไหร่คือเราจะได้รับคะแนนนะครับค่ากากบาทตรงนี้ในการเล่นแล้วก็กดเข้าไปเล่นได้นะครับพอมันเริ่มเล่นเกมเนี่ยมันก็จะเริ่มนับคะแนนให้เราแล้วก็ได้รับคะแนนจากตรงนี้เลยส่วนคะแนนในเกมเนี่ยเราจะไม่สามารถนำไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet ได้นะต้องเป็นคะแนนในเกมนี้เท่านั้นนะครับในส่วนของแอป Tap Coin อย่างเดียวเลยนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับตัวเกมนะครับก็จะแตกต่างกันไปเนาะตามระบบของเกมนะครับซึ่งแต่ละเกมเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้ในการเล่นก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะบวกคะแนนให้เราที่ด้านบนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้คือการเล่นเกมมินิเกมต่อมาเมนูที่3นะครับในส่วนของกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการเช็คอินทั้งหมด7วันนะครับ1-7 วันนะและก็การเชิญเพื่อนนะครับเขาก็จะบอกเราเลยว่าเชิญเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนตั้งแต่วันแรกที่เราเล่นและก็รางวัลทั้งหมดตั้งแต่วันแรกที่เราเชิญเพื่อนนะครับอันนี้เป็นยอดรวมทั้งหมดที่ผมได้ทำการเชิญไปนะครับตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะครับผมก็รวมทั้งหมดตามนี้เลยภารกิจรายวันนะครับเล่นมินิเกมดูวิดีโอโฆษณานะครับสำเร็จภารกิจยอดนิยม2ครั้งนะครับภารกิจอื่นๆนะครับก็สามารถดูตรงนี้เพิ่มเติมได้นะการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับก็ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับมียอดเงินเข้ามาเมื่อกี้เลยตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับการถอนมาเมื่อกี้นะครับจำนวน200 บาทเวลาก็ สองทุ่ม28 นาทีนะครับก็ใช้เวลาตรวจสอบยอดเงินตรงนี้ประมาณ5นาทีนะครับ200ที่เราถอนไปก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วในส่วนของ Tap Coin ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ยังเล่นอยู่ก็ยังถอนได้นะตามยอดที่ผมถอนไปเมื่อกี้เลยนะครับถ้าใครสนใจในการหารายได้เสริม True Money Wallet คริปโตธนาคารฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ